โอ้ย เก่งเว้ย อ่ะมองกล้องเอาหน้ามองกล้องหน่อยเร็ว โอ้ยชอบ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 
สนุกสนุกสนุก มือตีขาตี ดู
เป็นอ้วนเหรอโทมัสบอก
อืม
อันนี้เป็นสปีดโบ๊ท
จะทำกินเลี้ยงเพื่อนไหม อืม
อ้าวพี่นาฏจะเสียหลักละ
นี่นี่เริ่มสนุกแล้ว
เนี่ยชอบใจชอบใจ
อ้าวจะมาเลย
เอางี้มั้ง มา
อืมไปใต้น้ำเลย
เอาตีตีตีแล้วตีตี
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูทั้งขาทั้งมือเลย ดู
นี่ครับวันนี้จะมาดูหลานเล่นน้ำเห็นว่า
โอ้โห
มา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 เร็ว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 
โอ้โหแม่ดู แม่ดูเนี่ยโอ้โห
เริ่มเริ่มเตะขาแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้มันตีแล้วนะตีไหม
ตี
โอ้โหแม่ดู
อืม
อือห
บอกให้มันืนั่งตรงนู้นน่ะตรงนี้
อ
ที่เป็นชั้นๆนั่นน่ะ
เอาละพักก่อน พักก่อนครับท่านผู้ชม
อ่ากินไว
อืม